กิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวงานพัฒนาอำเภอบางสะพานที่เกื้อหนุนกันระหว่างสองทีมหลักคือ ทีมมวลชนสัมพันธ์เครือสหวิริยา และบริษัทท่าเรือประจวบจำกัด โดยพี่น้องพนักงานท่าเรือได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างอบอุ่น มีนายณรงค์พงษ์โพธิสมบัติที่ปรึกษาเครือสหวิริยาให้เกียรติร่วมงาน และนายถาวรคณานับ กรรมการผู้จัดการบริษัทท่าเรือประจวบจำกัด กล่าวเปิดงาน พร้อมพูดคุยวิสัยทัศน์ทิศทางการพัฒนาธุรกิจท่าเรือประจวบ และงานพัฒนาชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม อำเภอบางสะพาน ที่จะเกิดขึ้นอย่างเข้มข้นในพื้นที่รอบๆท่าเรือประจวบ สิ่งสำคัญของงานนี้ คือการผนึกรวบรวมงานพัฒนาอำเภอบางสะพาน ที่ได้พันธมิตรที่เข้มแข็งคือ ทีมงานพนักงานท่าเรือประจวบ และเวทีนี้ก็เป็นโอกาสที่ผู้บริหารได้พูดคุยชี้แจงความคืบหน้าต่างๆ และรับฟังความคิดเห็นของพนักงาน นายถาวรได้ฝากว่าพนักงานทุกคนคือฟันเฟืองหลักที่จะนำพาบริษัทไปสู่การเป็นท่าเรือน้ำลึก คุณภาพมาตรฐานสากลในฝั่งอ่าวไทย และสิ่งสำคัญที่มองข้ามไม่ได้คือ การดูแลใส่ใจชุมชน และสิ่งแวดล้อมให้พัฒนาก้าวหน้าควบคู่ไปกับอุตสาหกรรมด้วยกำลังของพวกเรา พร้อมกันนี้ผู้บริหารทั้งสองทีมได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการดำเนินงานพัฒนา ณ ห้องประชุมบริษัทท่าเรือประจวบจำกัด และเมื่อ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีกิจกรรมต่อเนื่องของงานนี้ โครงการประชาเสวนาเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมเหล็กอย่างยั่งยืน ตอน เส้นทางของเหล็กกล้าและท่าเรือกับโอกาสพัฒนาบ้านเรา จัดโดยทีมมวลชนสัมพันธ์เครือสหวิริยา ซึ่งท่าเรือประจวบได้เปิดบ้านให้กลุ่มผู้สูงอายุและเครือข่ายสาธารณสุข ตำบลพงประสาทเข้าเยี่ยมชมกิจกรรม และพูดถึงธุรกิจเหล็ก ท่าเรือและงานพัฒนา เพื่อส่งต่อข้อมูลที่สามารถสร้างประโยชน์ แนวความคิดงานพัฒนาให้กับชุมชนได้ โดยมีนายวิกรมวัชรคุปต์ที่ปรึกษาเครือสหวิริยา และนายถาวรคณานับให้เกียรติบรรยาย พร้อมรับฟังข้อคิดเห็นจากชุมชน